สวัสดีครับ ในช่วงนี้ครับทาง AISPLAY ครับนำทุกท่านมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกฟุตบอลรีโว่คัพ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เป็นเกมในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับ วันนี้ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศ เทโร เอฟ ซี นะครับ ในส่วนการบรรยายครับวันนี้อยู่กับผมนิติพงษ์ยนตระกูลและดรจุฑาติงสพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ วันนี้กล้องจับมาครับ playmaker เซอร์เกตูมาซิยานครับตอนนี้ผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มนะครับเป็นฝั่งเจ้าถิ่นนะครับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับในชุดสีขาวเกงสีฟ้านะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ
จะทุ่มไกลเลยครับดูท่าทางจะวิ่งแล้วนี่ครับมา ถิ่น เจ้าถิ่นนะครับโอ้โหทุ่มไกลเหมือนกันครับเข้าไปถึงหน้าประตูอ้าวโห
อุ้ยแล้วได้โขก เกือบไปครับ
อนุรักษ์นะครับได้เรียกว่าใช้แรงบอลหน่อยนะครับดีมันบอลมันกระดอนขึ้นนะครับเลยหม่งไม่ค่อยได้แรงเท่าไหร่เนี่ยครับมันกระดอนขึ้นมาแล้วหม่งเนี่ยครับมันไม่
ก็เล่นสั้นๆนะครับโปลิศเทโร มองแล้วยกมาครับรังสรรค์โอ้โหลูกนี้จะสวนกลับไปครับเอาละครับได้ใจลูกนี้ยิงแล้วสุดท้ายเรียบร้อยในหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ้โห อ้าว โอ้โห ครับ ชนเสาเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
เอาละครับมีรายการล้มยักษ์แล้วครับโอ้โห
เป็นเซอร์เกตูมาซิยานหรือเปล่านี่เลยครับกล้องจับมานะครับ
อ่า ดูภาพช้าดีครับ จังหวะประตูออกมาครับตวัดเบาๆครับแต่ว่ามันชนเสาเข้าครับว่ากรพัฒน์ออกไปจั่วลมนี่แหละครับนี่ครับดูครับชนเสาเข้าครับ พยายามไล่มาแล้วครับชุมพลแต่ไม่ทันนะครับดูลูกนี้ครับชุมพลพยายามครับ
เอาละครับเจอร์นี่ เดอร์นี่จะถึงเส้นหลังครับเข้าซ้ายปั่นโค้งมาลูกนี้ได้โค้งแต่ไม่เข้ากรอบครับ
มา ธีรเทพ
ให้แล้วไปทำชิ่ง หนึ่งสอง ครับเอาละครับโอกาสโปลิศเทโรเข้าซ้ายเปิดโค้งมาลูกนี้ยังไม่เจอบอลเลยครับธีรเทพแถวสองยังเป็นบอลของเทโรยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกเอาอีกดาบหนึ่งครับราฟาเอลขอยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
อ่าลูกนี้นี่อันตรายเหมือนกันนะครับ
แทงต่อครับลูกนี้ดานิโลหลบมาหนึ่งด่านครับเข้าขวานะครับด้านซ้ายมีขึ้นมาสองคนขอยิงเลยโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่เต็มข้อครับ
โอ้โห ยิงบทไปหน่อยครับ
ตูมาซิยานโอ้โหยกมาสวยเลยครับจับวางไหลต่อลูกนี้เข้าขวาได้จบแล้วติดเซฟครับโอ้โหโอกาสทองยังจบไม่ได้นะครับทางดราก้อนปทุมวัน
เอาละครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับให้บอลดีครับทะลุหลังเลยนะครับหลุดมาแล้วครับแต่โดนบีบนะครับมายิง
โอ้โหลงมาสวยเลยครับอนุวัฒน์ เล่น หนึ่งสอง โอกาสของณัฐพงศ์เข้าขวาเลยครับหน้ากรอบขอยิงเต็มข้อแล้วติดเซฟครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ super save ของกรพัฒน์ครับ
โอ้โห มา กรพัฒน์บอกขืนปล่อยให้ยิงอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันละครับ ดูภาพช้าครับนี่แตะมาไม่มีใครเข้าเลยครับใส่เลยครับดีว่าปัดทันนี่ถ้ามันหลุดมาเข้าเท้าอนุรักษ์นี่ไม่รู้จะทำยังไงมันครับอนุรักษ์อยู่นั่นอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้ครับ ให้มันตรงกลางสวยเลยครับธีรเทพวิโนไทยยิงลูกนี้ super save เลยครับเข้ามือเลยครับทางธีรพัฒน์สอนใจ
โอ้โห ให้โอกาสไม่ได้นะครับธีรเทพนี่ เป็นคนที่หาจังหวะยิงได้ดีครับนี่ครับแตะแล้วก็ใส่เลยครับ ดีว่าเข้ากรอบด้วยนะครับดีว่าผู้รักษาประตู
เล่นตัวใกล้กลับมาอีกครั้งครับแล้วผู้ตัดสิน เป่าจบเกมในครึ่งเวลาแรกครับเป็นดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับที่เป็นฝ่ายขึ้นนำโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอาละครับได้แล้วครับ มาเอาลงได้ด้วย
แล้วเกี่ยวสวยเลยนะครับเปิดมาลูกนี้ได้โมงแล้วเรียบร้อยสองต่อศูนย์เลยครับ
โอ้โห
โอ้เป็นการประสานงานที่ลงตัวจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วเป็นอนุรักษ์ยืนหานะครับโหม่งเข้าไปครับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี
โอ้โห
เอฟ ซี นำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
ดูภาพช้าทีครับโยนเบาะเหม็งเลยนะครับดูแก้มงครับมาประตูก็ออกมา เลยไปนิดเดียวนะครับ ไม่ทันครับดูครับ ก็ กลัวแฮนด์บอลนะครับ ปล่อยให้ณัฐพงษ์ผ่านสบายๆแล้วมงครับดูครับเข้าเสาไกลเลยครับจริงๆวันนี้เทโรก็เล่นไม่เลวนะครับแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงเส้นหลังได้คัตแบ็กไม่ได้นะครับแล้วพอยิ่ง
เอา
เสียประตูก็พยายามจะจะขึ้นมาเอาคืนก็เลยว่างลงครับเนี่ยนะครับ
โอ้โหแล้วปาดมาสุดท้ายตัวมาสยายิงครับคานออกไปครับโอ
ไม่มีกองหลังครับ โอ้ โห เตะเข้าใต้บอลไปหน่อยนะครับมายิ้มหวานเลยครับ
้ บอลกลับมาครับอนุวัฒน์ขอยิงเลยลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเลยครับ
มา
<laughs> ปั่นโค้งมาที่โค้งลูกนี้แล้วจอจอครับกดไม่ลงครับธีรเทพวิโนไทย
โอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าครับ เนี่ย ธีรเทพถอยหลังมงนะครับ
โอ้แล้วจะสวนกลับขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเราคงได้ดูภาพช้านะครับ
ไม่ทันไหมเอาได้ไปครับ โอ้
สยามแยบไหลต่อครับเศรษฐวุฒิ ให้ขึ้นกลับมาสวยครับเข้าขวาโอ้โหหลุดในกรอบครับโอกาสได้จิ้มลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
ทางนี้ฟ้องว่าล้ำหน้านะครับไม่ล้ำครับเป็นประตูครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับ ผู้ตัดสินว่าไงครับ ดูจากภาพนี่ น่าจะล้ำนิดเดียวครับผู้ตัดสินว่าไงครับ ก็ขึ้นมาครับเป็นของเศรษฐวุฒิครับในนาทีที่เจ็ดสิบนะครับ
ลงมาแล้วทำไปหนึ่งประตูนะครับ เศรษฐวุฒิวงสาย ปั่นโค้งมาลูกนี้ได้โขกแล้วชนคานครับโอ้ยังไม่มาครับประตูตีเสมอเศรษฐวุฒิครับ
โอ้โห ยังไม่มาครับ มา เกือบจะเป็นประตูที่สองเขาแล้วครับ มาหม่งนะครับมา แต่หม่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
จุดพลุมาหน้ากรอบลูกนี้ตัดได้นะครับอนุสรณ์จะสวนกลับอีกแล้วเอาละครับโทมัสยานเอาละครับหลุดเดียวแล้วครับโอกาสของเจ้าถิ่นนะครับณัฐพงษ์หนึ่งต่อหนึ่งยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหเป็น
มา เป็นด้วยไม่รับหน้าด้วยนะครับ โอ้โห
super save ของกรพัฒน์นารีจันทร์เลยครับ
แกไปรีบยิงจังหวะเดียวเนี่ยครับไม่ล้ำหน้าเพราะแกอยู่จากแดนตัวเองนะครับแล้วไป แล้วดูครับจังหวะเดียวครับแกรีบครับแม่ ถ้าแกเตะลมสักทีนี่ประตูพุ่งแล้วนะครับ
คือมีทั้งพื้นที่มีทั้งเวลานะครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับรังสรรค์วิรุณศรีเปิดมาได้โขกกดไม่ลงครับโอกาสอีกครั้งนะครับของเศรษฐวุฒิครับตอนนี้ห้านาทีนี้ครบแล้วนะครับ
นี่ครับโอ้โห ใช่ คือ แล้วครับ
แล้วเป่าจบเกมเลยครับ
เป่าลบเกมเลยครับโอ้โห
เป็นดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับที่
โอ้โห
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปแบบสุดมันเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ